สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ ในอีกไม่ถึง 3 สัปดาห์เราก็จะได้ชมภาพยนตร์ใหญ่ลำดับต่อไปของ Marvel Studios อย่าง Thunderbolts แล้วครับ และคลิปนี้ครับผมมีรายงานออกมาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ถูกทำการ Test Screening ทดลองฉายไปเป็นที่เรียบร้อย เสียงวิจารณ์การตอบรับจะเป็นอย่างไร MCU จะกลับมาทำให้แฟนๆตื่นเต้นได้อีกครั้งหรือไม่ หลังโฆษณาเราไปคุยลงรายละเอียดกันครับ หมดปัญหาโฆษณาที่ตัดความฟินเวลาดูวิดีโอ Panda Premium Store บริการ YouTube Premium ราคาเริ่มต้น 19 บาท ใช่แล้วแค่ 19 บาท ไม่มีโฆษณามาขัดจังหวะ แถมยังได้ VIU Premium ฟินฟินฟรีๆไปเลย พิเศษสุดๆ แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง Joonner My รับฟรี YouTube Premium 3 วันครับ มีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ต่ออายุเมลเดิมได้ง่ายๆ อัปเกรดความบันเทิงของคุณได้ที่ @pandapm หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ คุ้มแล้ว คุ้มเลยครับ ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันนี้จักรวาลหนัง MCU ครับผม มีแนวโน้มลดลงจากแฟนๆ ส่วนใหญ่เป็นอย่างมาก สาเหตุก็มีหลายประการครับ ตั้งแต่ความเหนื่อยล้าจากการที่หนังซูเปอร์ฮีโร่มันค่อนข้างที่จะล้นตลาดมากๆ บทเขียนบทละครก็ค่อนข้างอ่อนแอ รวมไปจนถึงปัญหาอื่นๆ ที่ทำให้ Marvel Studio ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ทว่าหนังใหม่ล่าสุดของ MCU อย่าง Thunderbolts ก็มีความตื่นเต้นใหม่ๆเกิดขึ้น จากการรายงานว่ามีการ Test Screening ทดสอบฉายไปเป็นที่เรียบร้อย ที่สำคัญผู้ชมส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะชอบมากๆ บ่งชี้ว่ามันอาจจะติดอันดับภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของ Marvel Studio ซึ่งเป็นคำกล่าวที่ค่อนข้างใหญ่หลวงมากๆ หนึ่งในผู้แชร์ข้อมูลนี้นะครับก็คือ Redditor ชื่อว่า Spiritual_Smoke_4605 ซึ่งเคยให้ข้อมูลถูกต้องเกี่ยวกับภาพยนตร์กัปตันอเมริกา Brave New World มาก่อน โดยเขาระบุว่าถ้าคุณรู้สึกเบื่อกับหนังซูเปอร์ฮีโร่เพราะมันดูเหมือนเหมือนกันไปหมด ลองดูเรื่องนี้ เพราะว่าการเดินทางของตัวละครน่าสนใจมาก มันมีความเป็นหนังนอกกระแส ออกเป็นแนวแนวทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม ไม่ต่างจาก Guardians of the Galaxy เลยครับ และการนำเสนอตัวร้ายอย่าง Sentry หรือ The Void ในหนังเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆ เขาคาดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้รับความนิยมต่อไปอีกในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เขาเห็นว่าในเว็บไซต์ Rotten Tomato เนี่ยจะได้คะแนนสูงถึง 90%สำหรับนักวิจารณ์และผู้ชม เหมือนกับหนังใหญ่ๆของ MCU ที่ผ่านมาที่บรรจุลงในโรงภาพยนตร์ในช่วงซัมเมอร์มักจะมีคะแนนสูงจากช่วงอื่นๆครับ แน่นอนครับว่าเขาก็ได้วงเล็บเอาไว้ด้วยว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดไปก็ได้ แต่ทว่าผู้ชมที่อยู่ดูกับเขาเหมือนกัน ชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ และไม่สามารถหยุดพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลย หลังจากการทดลองฉายในครั้งนี้ นี่ก็เป็นในส่วนของ Spiritual Smoke ครับที่ได้เข้าไปชมในรอบทดลองฉายมา นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานจากอีกท่านหนึ่งก็คือ John Campea ครับ ผู้ซึ่งมีชื่อเสียงในวงการข่าวภาพยนตร์
Very recently, a test screening of Thunderbolts.
เขายืนยันว่าปฏิกิริยาการทดสอบฉายนั้นเกินความคาดหมาย และผู้ชมต่างประทับใจเป็นอย่างมาก นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแฟนๆ Marvel และผู้ชมทั่วไป เพราะ Thunderbolts อาจจะเป็นจุดที่ทำให้แฟนหนัง MCU กลับมาสร้างความตื่นเต้นได้อีกครั้งนั่นเอง ก็ต้องบอกเลยว่าด้วยการตลาดที่ชาญฉลาด และไม่เปิดเผยเนื้อหามากจนเกินไป Marvel กำลังสร้างความคาดหวังให้กับ Thunderbolts อย่างเหมาะสมเลยทีเดียว ซึ่งแตกต่างจากบางโปรเจกต์ที่เผยเนื้อหาตัวละครมากจนเกินไป จนทำให้ความตื่นเต้นลดลง อย่างเช่นกรณีของ Brave New World ครับ ที่มีการเปิดเผยตัวละครอย่าง Red Hulk ในตัวอย่างเลยทำให้มันไม่เซอร์ไพรส์ในตอนที่ไปเห็นในโรงภาพยนตร์จริงๆ เพราะในหนังจริงก็ออกมาสั้นๆ อีกเหมือนกัน เหมือนที่เราได้เห็นในตัวอย่างไปแล้วเท่านั้นเอง แต่แน่นอนครับว่าในอีกทางหนึ่งสำหรับผม ผมก็รู้สึกว่า Thunderbolt เนี่ยได้ถูกลดทอนความอยากดูลงไปเยอะมากพอสมควร จากการโปรโมทหนังที่สเกลใหญ่กว่าอย่าง Avengers Doomsday คลิป 5 ชั่วโมงครึ่งที่ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ได้เปิดเผยรายชื่อของเหล่าสมาชิก Thunderbolt จนทำให้เราเนี่ยอนุมานและตีความได้เลยว่า มันจะมีตัวละครที่รอดไปจากภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างแน่นอน และก็จะมีตัวละครที่ไม่รอดไปด้วยสำหรับผมเนี่ยถือว่ามันเป็นการสปอยครั้งใหญ่อ่ะบอกให้รู้เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือตัวละคร Taskmaster จะไม่ได้ไปต่อ แต่ในทางกลับกัน ตัวละครที่ดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายหลักของ Thunderbolt อย่าง Sentry หรือ The Void เนี่ยกลับมีรายชื่อได้ไปต่อ จากการปรากฏชื่อของนักแสดงที่รับบทนี้อย่าง Lewis Pullman นั่นเองทว่าเหรียญมันก็มี 2 ด้านแหละครับ เหล่าตัวละคร Thunderbolt ที่จะได้ไปต่อในหนังปิด saga ก็ถือว่า Thunderbolt เนี่ยก็อาจจะเป็นภาพยนตร์ที่ปูทางไปสู่เหตุการณ์สำคัญอย่าง Secret War ก็เป็นไปได้ และคาดว่า Secret War ก็น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วแหละของ saga era นี้แล้ว แล้วก็ทิ้งท้ายจาก TheBeyondReporter ครับ ก็ได้เผยข้อมูลสุด Exclusive หลังจากดูตัวอย่างอย่างลับๆ ในรอบทดลองฉายของ Thunderbolt เขาก็ได้บอกเอาไว้ว่า นี่อาจเป็นหนัง Marvel ที่ทรงพลังที่สุดในปี 2025 พร้อมกับแซวแบบสะใจว่าถ้าไม่เชื่อก็รอดูก่อน แต่เตรียมตัวให้ดี เพราะอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้า ทุกคนจะต้องพูดถึงมันอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆ ที่อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้ากับรูปแบบเดิมๆของ MCU ครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Thunderbolt น่าจะเป็นคำตอบที่ดีมากๆ เพราะจากเสียงตอบรับเบื้องต้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ความรู้สึกที่สดใหม่ทั้งในแง่ของบทละคร และวิธีการนำเสนอ โดยเฉพาะการผสมผสานทีมเวิร์กที่คล้ายคลึงกับGuardian of the Galaxy แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างไป การปรากฏตัวของ Sentry หรือ The Void เนี่ยก็ถูกกล่าวขานและทำได้อย่างน่าสนใจ แตกต่างจากวายร้ายทั่วไปที่เราเคยเห็นมา แถมยังมีทีมงานจากค่าย A24 หนังนอกกระแสที่สร้างผลงานสุดปังอย่างซีรีส์ Beef รวมไปถึง Everything Everywhere All at Once ที่ไปคว้ารางวัลออสการ์มาแล้ว นั่นทำให้ Thunderbolt ครับ อาจมีความอินดี้พอตัวไม่เหมือนหนัง MCU ทั่วไป ส่วนแอคชั่นก็ถือว่าจัดเต็มแบบของจริง หลายคนน่าจะได้เห็นคลิปกระโดดตึกสูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกมาแล้ว อันนั้นก็มีการยืนยันว่าเป็นการกระโดดลงมาจริงๆ ไม่ใช้ CGI
A real base jump off the second largest building in the world.
Let's do it. Yay. Okay.
รวมไปถึงสไตล์การต่อสู้ก็มาในแบบ dark ๆคล้ายกับกัปตันอเมริกาภาค 2 Winter Soldier ครับ มุกตลกที่จำเป็นจะต้องใส่ในหนัง MCU ทุกเรื่องก็มีรายงานว่าจะมาในรูปแบบใหม่เช่นกัน หากใครได้ดูซีรีส์ Brief ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วว่ามันตลกยังไง นั่นแหละ Thunderbolts ก็จะตลกแบบนั้นจะไม่ตลกโบ๊ะบะเหมือน Guardians of the Galaxy แต่เป็นความแบบว่าตลกร้ายในแบบ Anti-Hero ครับผม
รู้ไหมข้าขโมยทำไมสตาร์เหลือกหืม
ใครเหรอคือสตาร์เหลือกอะ
ที่ข้าขโมยก็เพราะว่าข้าอยากขโมย
ควายเอ้ย
ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม สนับสนุนการทำคลิปช่องของเราให้ด้วยนะครับ ชมคลิปอื่นๆที่น่าสนใจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ต่อได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ